สวัสดีครับคลิปนี้จะมาบอกวิธีเย็บรองเท้าคัทชูหนังยี่ห้อ freeWood นะครับ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้นะครับมันอ้านะครับตอนนี้ใส่กาวแล้วครับกาวมันแห้งแล้วเราก็ทำการติดนะครับนี่ครับแล้วก็ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็ติดกาวไปเลยนะครับมันอ้าอย่างนี้นะครับอันนี้กาวมันแห้งหมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ติดติดเข้าไปอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ครับมันอ้าลักษณะนี้นะครับเราก็ติดติดนะครับติดให้ได้ รูปรูป เท่าที่เดิมนะครับ มันอ้าตรงไหนก็ใส่ไปตามนั้นนะครับอย่าให้มันพลาดนะครับเดี๋ยวจะใส่ไม่ได้ต้องให้มันตรงเป๊ะเลยนะครับรอยเดิมมันมีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับรอยเดิมมันมีอยู่แล้วนะครับอัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ไล่เข้าไปทีละหน่อยละหน่อยนะครับให้ได้ รอยเดิมเลยนะครับมันจะได้ใส่ดีๆนะครับ อย่าให้มัน ผิดเพี้ยนนะครับมันจะใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันจะคับนะครับเอาให้มันได้ ระดับเดิมมันเลยนะครับนี่นะครับไม่ได้ระดับเดิมอย่างนี้เลยนะครับ เออนี่นะครับ ให้มันได้อย่างนี้เลยเสร็จแล้วเราก็มาทุบกับเหล็กสามขานี่นะครับ ทุบกับเหล็กสามขานะครับไอ้ตรงที่ มันอ้าเมื่อกี้ฮะติดแล้วเราก็ต้องทุบให้แน่นๆเลย เดี๋ยวเราก็ทุบเข้าไปเลยนะครับที่มันอ้า อ้าวพอทุบเสร็จแล้วเราก็ทำมาทำการ ขีดเส้นนะครับเพื่อเราจะซ่อนร่องนะครับ ขีดเส้นก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะครับขีดตรงนี้นะครับ ร่องห่างก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับอย่าให้มันลึกเกินไปอย่าให้มันมินเกินไปนะครับพอดีนะครับ อ่าเราก็ลากเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับขีดอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับขีดอย่างนี้เลย ขีดขอบขอบขีดให้รอบตรงนี้เลยนะครับขีดเข้าไปเลยนะครับ ขีดเข้าไปเลย เพื่อความชัวร์นะครับเราต้องขีดให้มันชัดเจนนะครับคืออย่างนี้นะครับ เป็นพื้นยางดิบอย่างนี้นะครับเราจะใช้เหล็กเซาะอย่างนี้นะครับเซาะมันเข้าแต่ว่ามันเข้านิดเดียวฮะมันเข้าไม่ลึกนะครับเพราะฉะนั้นร่องมันจะตื้นเวลาเราเย็บแล้วด้ายมันจะสึกง่ายครับไม่ฉะนั้นไม่ควรจะใช้แล้วฮะไอ้เหล็กเซาะอย่างนี้นะครับยางประเภทนี้นะครับไม่ได้เราต้องใช้มีดเซาะอย่างเดียวนะครับมีดก็คือเป็นมีดอย่างนี้นะครับนี่นะครับมีดพิเศษของผมเลยนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ เซาะตามนี้มาเลยนะครับ เซาะตามร่องของมันนี่นะครับเอาตรงปลายตรงมุมนี้ครับตรงมุมอย่างนี้นะครับมุมมุมนี้นะ มุมตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับเอาตรงเหลี่ยมมันเนี่ยกดเข้าไปแล้วเอียงเอียงมีดหน่อยนะครับ เอียงมีดนะครับให้ลึกพอดีพอดีอย่าให้ลึกมากนะครับถ้าลึกมากมันจะทะลุนะครับเนี่ยครับทำอย่างนี้ไปเลยครับ ทำอย่างนี้ไปเลยเอาให้รอบเลยนะครับ นี่นะครับวิธีเซาะร่องนะครับ อ่าถ้ามีดคมๆมันจะเข้าเข้าดีนะครับถ้ามีดไม่คมมันจะลื่นปื้ดๆเลยนะครับนี่นะครับ ย้ำอย่าไปกดลึกมากเกินไปนะครับอย่าเบาเกินนะครับพอดีพอดีนะครับเพราะว่าถ้ากดแรงมากเดี๋ยวมันจะทะลุนะครับเพราะว่าพื้นมันไม่หนานะครับ แต่มันก็เป็นพื้นยางดิบนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้นะครับ เซาะตามร่องที่เราขีดเออตามเส้นที่เราขีดเมื่อกี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็ลากอย่างนี้เลยนะครับ เอา ห่างจากที่เรา เซาะครั้งแรกนะครับอย่าให้มันห่างจากเส้นที่เราขีดเมื่อกี้นะครับถ้าห่างมากร่องมันจะกว้างถ้าแคบเกินไปมันก็มันก็จะ เออร่องมันก็จะแคบไปตามนั้นนะครับต้องเอาให้มันพอดีพอดีนะครับ นี่ครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ อ่า เซาะอย่างนี้นะครับวิธีเซาะนะครับ เดี๋ยวมันโค้งเราก็โค้งตามมันนี่นะครับ โค้งตามมันอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โค้งตามมาเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ข้อผมก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ย อายุเริ่มมากแล้วไม่ไหว ไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆนี่นะครับเซาะตามนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราเลาะเส้นตรงนี้ฮะอย่าให้มันกว้างเกินอย่าให้แคบเกินให้มันพอดีกับด้ายที่เราจะฝังไปนะครับพอเสร็จแล้วเราก็พยายามดึงนี้นะครับนี่ครับถ้ามันดึงไม่ออกเราก็เซาะตามนี้หน่อยนะครับ นี่นะครับเอามีดกรีดเข้าไปอย่างนี้นะครับมันจะหลุดเป็นเส้นเลยนะครับนี่นะครับ อ่าถ้ามันไม่ออกแล้วก็เซาะไปตามนี้เลยนะครับ เอออย่างนี้ไปเลยมันจะออกเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะนี้เลย คือเรามาเซาะซ้ำอีกที่อีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีมันไม่ถึงฮะ ความลึกมันไม่พอนะครับ แล้วแล้วความลึกมันไม่พอมันก็ดึงไม่ออกนะครับเส้นที่เราจะจะเซาะอย่างนี้นะครับเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าอย่างนี้ก็ได้พอดีนะครับเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะครับเซาะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเก็บมีดใส่ไว้ก่อนนะฮะ อ่า เสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพราะข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนจะเย็บต้องเอาพื้นตรงนี้ออกก่อนนะครับพอดีเจ้าของเขาออกมาแล้วเราก็มาทำการเย็บนะครับเวลาเย็บเราก็ต้องใช้ด้ายอย่างนี้นะครับ ใช้ด้ายสีขาวไว้ข้างในเบอร์สิบห้านะครับ แล้วข้างนอกที่เราจะโชว์เราก็ต้องใช้สีดำนะครับมัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็มัดหนึ่งรอบนะครับ เอาเข้าไปหนึ่งรอบอย่างนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาใช้เข็มนี่ครับเบอร์สิบห้านะครับ นะครับใช้เข็มเบอร์สิบห้าเข้าไป วิธีเย็บเราก็เริ่มต้นนะแต่นี่เลยนะครับแทงเข้าไปเลยนะครับ โอ้ย นี่แหละครับแทงเข้าไปเลยเสร็จแล้วเราก็จับหัวอย่างนี้นะครับดึงดึงด้ายเส้นดำออกมานะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เริ่มเย็บถ้ามันแทงยากก็จิ้มขี้ผึ้งด้วยนะครับ นี่ครับจิ้มขี้ผึ้งด้วย เย็บอย่างนี้นะครับความถี่ห่างก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับนี่นะครับ เออทำอย่างนี้เลยนะครับ บิดเกลียวทุกครั้งนะครับอย่างนี้นะครับเย็บอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ บิดเกลียวทุกครั้งความถี่ห่างประมาณหนึ่งเซนนะครับ เย็บพื้นไม่ใช่เย็บขอบนะครับถ้าเย็บขอบมันก็ไม่ถึงเซนนะครับสไตล์ของผมเป็นอย่างนี้นะครับลูกค้าติดนะครับ อย่าให้ห่างเกินนะครับถ้าห่างเกินแล้วมันไม่สวยบิดเกลียวทุกครั้งนะครับนี่นะครับเวลาเย็บ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บิดเกลียวทุกครั้ง นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับวิธีเย็บนะครับนี่นะครับแต่ครับผมก็จะถ่ายเป็นช่วงเป็นตอนนะครับเพราะว่าถ้าทำทุกเข็มเข็มไม่ไหวมันกินเวลามากเกินไปครับอ่านี่ก็มาถึงตรงหัวแล้วนะครับ เวลาเวลาเย็บก็ทำยังไงกับความห่างก็ หนึ่งเซนนะครับแทงอย่างนี้เลยนะครับ ก่อนก่อนที่เราจะแทงเราก็เอามือตัวนี้สอดเข้าไปนะครับสอดเข้าไปและดันด้านในครับเพื่อไม่ให้พื้นข้างในมันผุนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเราแทงเราแทงเข็มอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เราก็จับได้ปกติอย่างนี้ครับเพราะว่าตัวนี้หัวมันใหญ่มือเราใส่ได้มือเราใส่ลอดเข้าไปนะครับใส่ได้จับอย่างนี้นะครับ คล้องเอ่อคล้องเข็มเข้ามาเกี่ยวด้ายเข้ามาเสร็จแล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำเป็นห่วงอย่างนี้ จับอย่างนี้บิดเกลียวด้วยนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ก่อนเราจะแทงก่อนเราจะแทงเข็มเข้าไปนะครับมือข้างนี้เราต้องสอดสอดใส่สอดเข้าไปด้วยนะครับสอดเข้าไปข้างในนะครับเสร็จแล้วเราก็มาแทงตรงนี้ครับความห่างก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับ พอเราแทงเข็มเข้าไปเสร็จแล้วเราก็จับได้อย่างนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารองเท้าคู่นี้มันใหญ่นะครับไม่มีปัญหามือเล็กๆก็สอดก็ได้เลยครับจับอย่างนี้นะครับสอดได้เข้าไปเลยครับสอดเข้าไปอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ค้อนนะครับ ค้อนค้อนค้อนได้ออกมาดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ ทำห่วงบิดเกลียวด้วยทุกครั้งนะครับจะได้สวยนะครับอย่างนี้นะครับนี่นะครับเอามือข้างนี้สอดเข้าไปสอดเข้าไปแล้วก็แทงตรงนี้นะครับแทงเข้าไปเลยนะครับ ความถี่ห่างก็หนึ่งเซนนะครับเสร็จแล้วเราก็จับได้เส้นนี้นะครับทำอย่างนี้นะครับนี่นะครับทำอย่างนี้สอดเข้าไปข้างในเลยนี่นะครับ เกี่ยวได้เข้ามาดึงเข้ามาอย่างนี้ ดึงให้สุดเสร็จแล้วก็ทำเป็นห่วงทำห่วงเสร็จแล้วก็เอานี้ลอดห่วงเข้ามาบิดเกลียวไปข้างหน้านะครับทำอย่างนี้นะครับก่อนก่อนจะแทงเข็มจำไว้นะครับก่อนจะแทงเข็มมือข้างนี้เราต้องสอดเข้าไปนะครับเพื่อเพื่อเราจะไปดันพื้นข้างในไม่ให้มันผุนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้เลยนะครับ อ่าทำอย่างนี้ไปเลย นี่นะครับจับได้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่างนี้นะครับสอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับดึงเข้ามาเนี่ยครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอย่างนี้มันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วมันเป็นลักษณะนี้นะครับวิธีเย็บนะครับนี่นะครับการเดินด้ายเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะนี่นะครับ อ่านี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับจะมาถึงส้นนี้อีกไม่กี่เข็มนะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ความถี่ห่างก็หนึ่งเซนนะครับนี่นะครับอีกไม่กี่เข็มบิดเกลียวทุกครั้งนะครับนี่นะครับแทงเข้าไปอย่างนี้นะครับ มือเราต้องดันด้วยนะครับบางครั้งตรงนี้นะครับมันผุนะครับนี่ครับพื้นตรงนี้มันผุเราต้องดันด้วยนะครับ แต่จะให้มันโดนโดนนิ้วนะครับ ต้องหลบๆหน่อยนะครับถ้ามือใหม่นี่อาจจะโดนทุกวันก็ได้นะครับผมจะโดนบ่อยโดนใหม่ๆนะนี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ครับนี่ก็อีกสักสองเข็มก็ได้แล้วนะครับบิดเกลียวด้วยนะครับแนบเข้าไปข้างหน้าดึงเข้าไปอย่างนี้นะครับเอาอีกเข็มเดียวเองครับนี่ครับแทงเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ มือเรากดกดมันเป็นลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับเข็มด้านในนะฮะนี่นะฮะ นี่เราก็จับได้อย่างนี้นะครับจับได้อย่างนี้เลย นี่นะครับคล้องเข้าไปครับคล้องเข็มเข้าไปดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็มัดนะครับ มัดแล้วมัดเส้นตึงนะครับ มัดสองรอบแล้วครับ สองรอบแล้วก็ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในนี่นะครับเอามือจับตัวนี้ด้วยกันกันไม่ให้มันยุ่งอ่านี่นะครับดึงก็ให้ดึงให้จมเลยเสร็จแล้วเราก็ตัดด้ายออกนะตัดด้ายเส้นในออกปุ๊บ แล้วก็ตัดเส้นนอกออกปุ๊บอ้าวเสร็จแล้วเราก็มาไอ้ตรงนี้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับเราจะเย็บไปเลยก็ได้นะครับ แต่เราไม่อยากให้มันเห็นรอยนะครับเราจะใช้อีกวิธีหนึ่งครับเราจะใช้อย่างนี้นะครับใช้ตะปูใช้สกรูยึดนะครับเจาะตรงนี้เลยครับสามตัวนะครับด้านหลังนะครับนี่นะครับเจาะเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ เจาะอย่างนี้นะฮะเป็นรูรูอย่างนี้นะครับ นี่นะครับอย่างผมจะหมายไว้อย่างนี้นะครับ เจาะเป็นรูเป็นรูอย่างนี้เลย นี่นะครับเป็นรูเป็นรูอย่างนี้ครับ ข้างหน้านี้อีกด้วย อย่างนี้นะครับ อ้าวเสร็จแล้วเราก็ใช้ตะปูนี่นะครับใช้ตะปูเกลียวหรือสกรูนะครับยึดเข้าไปนะครับนี่นะครับนี่นะครับ อย่างนี้นะยึดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ใช้ไขควง ใช้ไขควงแฉกนะครับจากหัวน็อตนี่นะครับ จากหัวน็อตนี่นะครับหมุนเข้าไปเลย นี่นะครับเอามันเฉียงๆหน่อยนะครับมันจะได้ติดเนื้อตรงส้นนะครับ อ่านี่ครับนี่แหละครับหมุนเข้าไปเลย อ่าหมุนให้แน่น อ่าถ้ามันจะมันจะโผล่อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องเราต้องถอดออกมาใหม่นะครับนี่ฮะตรงนี้มันนูนครับทะลุไม่ได้เราต้องหมุนหมุนหมุนออกมาใหม่นะครับ แก้ใหม่ เพราะว่ามันเฉียงเฉียงมากเป็นไปครับแต่ถ้าเอาตรงเกินไปมันก็ไม่ได้อีกเพราะว่าขอบมันบางนะครับแต่เราต้องหาวิธี เดี๋ยวนะครับเราต้องเล็งให้มันพอดี เล็งให้มันพอดีอย่างนี้นะครับ โอ้ไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยากหน่อย เดี๋ยวหมุนก่อน จะยากหน่อยตรงเนี้ยฮะ ถ้ามือใหม่ก็ต้องใจเย็นๆนะครับจะร้อนไม่ได้ อ่าอย่างไรไปอันว่าเรียบร้อยนะครับนี่นะครับหมุนไปหนึ่งตัวนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับห้าตัวนะครับมันจะเราต้องเจาะเจาะตัวนี้หนึ่งสองอย่างนี้นะฮะสามอย่างนี้ครับสี่ตัวนี้นะครับรวมหมดเออห้าทั้งตัวนี้นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้ครบเลยนะครับทั้งสองคู่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้างนะครับทำอะไรห้าตัวยึดเข้าไปเลยแต่ด้านด้านหน้านี่ใช้ใช้ตะปูตัวสั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะบางนะครับ สรุปแล้วใช้ตะปูยึดไม่ได้ครับ แก้ตัวใหม่นะครับเพราะว่าขอบตัวนี้มันบางมันอ่อนพอ ขันน็อตเข้าไปขันตะปูเข้ามาทะลุขอบนี่นะครับใช้ไม่ได้ครับตะปูสรุปแล้วต้องเย็บนะครับเมื่อกี้ลองดูแล้วไม่ได้นะครับขั้นตอนเย็บก็ทำอย่างนี้นะครับก่อนจะเย็บเราต้องซ้อร่องนะครับวางตรงนี้นะครับซ้อร่องอย่างนี้เลยนะครับ กดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ซ้อร่องให้รอบเลยนะครับรอบส้นนะอ่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ออย่างนี้เลยซ้อร่องถ้าไม่ซ้อไม่ได้มันได้มันเป็นนูนนะครับคือใช้ดูแล้วมันไม่ได้ตะปูอ่ะเพราะว่าส้นมันอ่อนนะครับ อ่าครับทำอย่างนี้เลยเสร็จแล้วก็มาเย็บต่อ เดี๋ยวเก็บ เย็บเจ้าไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขั้นตอนเย็บก็ทำเงี้ยใช้ได้นะครับเบอร์สิบห้านะครับ มาตรงนี้นะครับต่อเข้าไปเพื่อเราจะเอาด้ายสีดำไว้ข้างนอกไว้โชว์นะครับ นี่นะครับ อ่าพอเสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มเบอร์สามนี่นะครับ แทงตรงนี้เลยนะครับ แทงไปให้ให้ให้เข็มมันหลบตรงมุมนี่นะครับเวลาปมปมที่เรามัดอย่างเงี้ยมันจะได้มันจะได้อยู่ในซอกนะครับมันจะได้ไม่โดนเท้าโดนอะไรเจ็บนะครับนี่ครับ เราก็จับอย่างนี้ครับดึงเส้น ดึงเส้นสีดำเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วเราเริ่มเย็บเลยนะครับความที่ห่างก็ไม่ถึงเซนก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะโชว์นะครับนี่นะครับทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับนี่นะครับบิดเกลียวด้วยนะครับนี่นะครับบิดเกลียวนะทำห่วงแล้วสอดเข้าไปอย่างเงี้ยอ่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ความถี่ห่างก็ไม่ถึงหนึ่งเซนเพราะว่าตรงนี้เราต้องโชว์ไง แต่ถ้าด้านล่างนี่ความถี่ห่างก็หนึ่งเซนอันนี้ไม่ถึงเซนเพราะมันอยู่ด้านนอกเพราะว่าเวลาเดินใส่แล้วมันจะเห็นเลยนะฮะตรงนี้นะครับเวลาเราโชว์นี่นะครับทำอย่างนี้นะครับ ตกลงไปว่าใช้ตะปูไม่ได้ มัน ทะลุออกขอบนอกเพราะว่ามันบางเกินนะครับ อ่านี่ก็จะจะเสร็จแล้วนะตรงส้นนี้นะครับเย็บนี้ไปเรื่อยๆนะครับอีกไม่กี่เข็ม นี่นะครับก็จะถึงแล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับอีกสองสามเข็มเอง สอดห่วงเข้าไปบิดเกลียวนี่นะครับอีกสองเข็มนะครับนี่นะครับจับได้อย่างนี้ นี่นะฮะ สอดของเข็มเข้าไปข้างในแล้วก็ดึงออกมา เสร็จแล้วก็สอดห่วงบิดเกลียวอันนี้ก็เข็มสุดท้ายนี่นะครับ จับได้แบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกว่านะครับดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็มัดเลย สองรอบหนึ่ง สองเสร็จแล้วก็เอามือปิดตรงนี้นี่ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้แล้วก็ดึงเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วก็ดึงให้จมอ่าเสร็จแล้วก็ตัดได้ นี่นะครับตัดข้างนอกข้างในเอาให้หมดเลย เสร็จแล้วตรงนี้ที่มันโผล่ออกมาแล้วก็กดให้จม แค่นี้แหละครับ เนี่ยข้างในเป็นลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาบริเวณตรงนี้ไปทุบกับเหล็กสามขาครับเพื่อให้มันเรียบๆนะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวจะทุบให้ดูเลยก็ได้ครับเอาเหล็กสามขาวางไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับวางเข้าไปอย่างนี้เลยเสร็จแล้วก็ทุบเลยนะครับ ไล่ทุบให้รอบให้รอบครอบเลยนะครับรอบตรงนี้เลยนะฮะ ทุบเพื่อไม่ให้ด้ายมันนูนนะครับเวลาใส่มันจะได้ไม่เจ็บ นี่นะครับทุบอย่างนี้ไปเลย ครับบริเวณตรงส้นนี่ก็ต้องทุบด้วยนะครับนี่นะครับ เนี่ยตรงที่มันเป็นด้ายนั้นที่มันด้ายลอยๆนูนๆเนี่ยทุบให้เรียบเลยนะครับ ทุบอย่างนี้เลยทุบให้เรียบเลยนะครับ อ่าทุบทั้งสองทุบทั้งสองข้างเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วเจ้าของเขาถอดพื้นข้างในออกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปใส่เองนะเพราะว่าเขาไม่ได้มาครับเขาเอามาแต่ตัวรองเท้าเสร็จแล้วเขาก็จะสอดของเราเองนะครับสอดสอดใส่เข้าไปคนเดียวของเขาแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรองเท้าคัทชูวิธีเย็บนะครับเนี่ยมันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จไอเย็บเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับนี่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ ดูได้เลยนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับสวยงามมากนะครับส้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเย็บเย็บรอบแล้วเป็นลักษณะนี้นะครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม